วันนี้ผู้ชุมนุมได้ไปรวมตัวกันบริเวณศาลอาญารัชดานะคะเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎร 7 คนที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะรวมถึงแม่ของพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินที่เรียกร้องขอยื่นประกันตัวหลังจากที่ลูกชายประท้วงด้วยการอดอาหารในเรือนจำมาไม่น้อยกว่า 1 เดือนแล้วค่ะ
เดินทางไปติดตามการพิจารณาคดีของศาลอย่างใกล้ชิด ปรากฏภาพความพยายามสื่อสารเรียกร้องร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมหลายครั้ง นางสุรีรัตน์ชิวารักษ์แม่ของนายพริชชิวารักษ์แกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังยังไม่ละความพยายามในการยื่นขอประกันตัวลูกชาย รายงานล่าสุดที่กล่าวอ้างโดยทนายความของนายพริชระบุว่านายพริชมีอาการอ่อนแรงผิวหนังแห้งมีอาการเวียนหัวพบชิ้นเนื้อผสมออกมาระหว่างถ่าย คาดการว่าเป็นผลจากการอดอาหารประท้วงที่ไม่ได้สิทธิประกันตัวไม่น้อยกว่า1เดือน กระแสข่าวนี้ถูกชี้แจงโดยกรมราชทัณฑ์โดยนายธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์ชี้แจงว่าผลตรวจร่างกายนายพริชเมื่อเช้าพบว่ายังรู้สึกตัวดีไม่มีอาการเวียนหัวแต่อ่อนเพลียและริมฝีปากแห้ง นายพริชยังปฏิเสธการทานอาหารดื่มเพียงน้ำเกลือแร่ 1,800 มิลลิลิตรและให้สารน้ำทางเลือดดำปฏิเสธวัดระดับน้ำตาลที่ปลายนิ้วสัญญาณชีพทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ปกติและมีน้ำหนักลดลงเหลือ 95.4 กิโลกรัม กรมราชทัณฑ์ยืนยันว่านายพริชอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์และพยาบาลที่ตรวจร่างกายทุกวันและเฝ้าระวังภาวะช็อกจากน้ำตาลต่ำรวมถึงอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากอาการอ่อนเพลีย หากมีภาวะไม่พึงประสงค์พร้อมส่งตัวเข้ารักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่อาการของนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลที่ร่วมอดอาหารด้วยกันยังปฏิเสธการทานอาหารรับเพียงน้ำดื่มเกลือแร่น้ำผลไม้และนม การตรวจร่างกายเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ยังพบอาการอยู่ในเกณฑ์ปกติ กิจกรรมของกลุ่มมวลชนที่รวมตัวกันบริเวณหน้าศาลอาญารัชดายื่นข้อเรียกร้องยังยืนยันแนวทางเดิมขอให้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ขณะนี้ยังถูกคุมขังในเรือนจำ7 คนในจำนวนนั้นยังมีเสาหลักคนสำคัญของกลุ่มเคลื่อนไหวที่เคยขึ้นเวทีนำการปราศัยอย่างเข้มข้นอย่างนายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกและนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลรวมอยู่ด้วย กิจกรรมนี้ยังรวมรายชื่อผู้สนับสนุนกว่า 10,000 รายชื่อมายื่นพร้อมกันเพื่อรวมเรียกร้องสิทธิประกันตัวแกนนำและแนวร่วมภายหลังถูกฟ้องในคดีอาญามาตรา ศาลพิจารณายกคำร้องขอประกันตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 7 คนหยิบยกเหตุผลเดิมว่าเคยสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระบุเหตุผลไว้ชัดแจ้งแล้วกรณีไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว การดูแลความปลอดภัยโดยตำรวจเน้นการสื่อสารให้ชุมนุมโดยสงบรักษามาตรการทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงกล่าวย้ำข้อกฎหมายเป็นระยะ